ในพื้นที่จังหวัดพังงา ประจำปีงบประมาณ 2563 นั้น เพื่อสร้างความรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล พ.ศ. 2562 ภัยคุกคามต่อการรักษาผลประโยชน์ทางทะเล
ได้ยังไง นะครับในแต่ละเรื่องซึ่ง มองเรื่องของประโยชน์ที่เกิดขึ้น แต่บน อากาศ น้ำใต้น้ำ คุกคาม ที่มีอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยว่าโชคดีนะครับที่ ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในการนี้ ได้มา เรียนรู้ แล้วก็กลับไป นำเอาสิ่งที่วันนี้ความอุดมสมบูรณ์ความเชื่อข้อ ไทย ไม่มีใครรักแผ่นดินไทยเท่าพวกเรา มันเป็นสถาบันหลัก ของชาติไทยนะ ชาติอื่นอาจจะไม่เหมือนบ้านเราเหมือนชาติเรา โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับ
กับผู้ที่ต่อต้านนะครับ ผมก็ถามต่อว่าแล้ว ผู้ถูกดำเนินคดี ปากคำนะครับ กับศาลนะครับ ว่าเขาได้ เจ้าหน้าที่ไม่มีความผิดนะครับเพราะใช้ได้ปฏิบัติสุจริตนะครับ มีกรณีหลายๆกรณีที่ไม่เป็นไปตาม ขั้นตอนนะครับ
ระดับจังหวัดก็มีศรชลจังหวัดนะครับมีผู้ว่าเป็นผอ.แล้วก็มีรองผอ.ศรชลนะครับซึ่งเป็นอัตราทางฝ่ายของกองทัพเรือมาอยู่ประจำแล้วเราก็มีกลไกโครงสร้างซึ่งวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นหลังจากที่มี กฎหมายออกมาบังคับใช้แล้วเราก็ มีการที่จะสร้างโครงข่ายเครือข่าย ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันคือดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนก็คือผลประโยชน์ของชาตินะครับโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล นะครับทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเลจริงๆแล้วอยู่ในเวิ้งทะเลท่านดูได้ตั้งแต่บนอากาศนะครับผิวน้ำใต้น้ำในน้ำใต้ดินนะครับแนวชายฝั่งเกาะแก่งทั้งหมดนะครับซึ่ง วันนี้ลำพังหน่วยงานของรัฐเอง ไม่เพียงพอครับ เราต้องใช้พลังของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ นะครับสร้างความรู้สร้างความเข้าใจสร้างความตระหนักสร้างความร่วมมือในการที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้น ซึ่งพี่น้องเองก็จะได้ใช้ประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์แล้วเรารักษาไว้ยังไงสืบสานต่อยอดตามแนวพระราชปณิธานของพระเจ้าอยู่หัวได้อย่างไรอันนี้หลักการง่ายๆนะครับเพราะงั้นวันนี้เรามาสร้าง ความรู้ สร้างความรู้ให้เกิดความเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วเราก็ไปวางวิธีการที่จะประสานการปฏิบัติความร่วมมือในแต่ละพื้นที่ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีความแตกต่างกัน นะครับ บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เกาะ บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่แนวชายฝั่ง พี่น้องทำมาหากิน เดี๋ยววันนี้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติใช้อย่างไร ให้มีผลกระทบกับ สภาพแวดล้อมน้อยที่สุด การดูแลสภาพแวดล้อมให้ดีทำยังไง หรือขยายผล ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นไม่ให้สูญหายหมดสิ้นไป ใช้อย่าง อะไรระมัดระวังในบางเรื่องบางประการ ก็ขึ้นอยู่กับฐานข้อมูลแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างกันใช่ไหมครับ วันนี้เราอยากจะเรียกให้ทรัพยากรธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา เราจะทำอย่างไร